ห้า สายการเล่นของ clan Gold Paladin ที่คุณอาจไม่รู้ หนึ่ง สายเอเซลเปิดตัวครั้งแรกในบล็อก บี ที ศูนย์หก สไตล์การเล่นจะเล่นกับ Vanguard ที่มี skill Limit Break ซึ่ง Vanguard สายนี้มีให้เล่นได้หลากหลาย อย่างเช่น skill ในการเรียก unit บน top deck เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับ rear guard หรือ skill เมื่อตีจะบังคับอีกฝ่ายป้องกันกับเกรดหนึ่งและรวมถึง skill unlock rear guard อีกด้วยครับผม สอง สายกาโมเปิดตัวครั้งแรกในบล็อก บี ที ศูนย์สี่ เป็นโกสายแรกที่ออกมาให้เล่น ซึ่งตัว Vanguard มี skill ในการ search unit จาก deck ลงมาช่อง rear ได้ เป็นสายที่เล่นง่าย และในอนาคตจะมี unit ตัวใหม่ๆ ที่มี skill หารออกมาให้เก่งมากยิ่งขึ้น สาม สายกูวิน เปิดตัวครั้งแรกในบล็อก จี บี ที ศูนย์สาม สไตล์การเล่นสายนี้เป็นสายเน้นการ stride เมื่อเรา stride จะมี skill เสริมออกมาให้เราสามารถ call rear guard บน top deck ได้ รวมถึง skill van ที่มีความสามารถในการป้องกันอีกฝ่ายช่วงเวลาถูกโจมตีอีกด้วย สี่ สาย Liberator เปิดตัวครั้งแรกในบล็อก ที ดี ศูนย์แปด และอีกสายที่เป็นสาย Blue Flame แต่ติดชื่อ Liberator ในบล็อก ที ดี สิบหก ซึ่งสาย Liberator จะมี skill ในการ call rear guard บน top deck ออกมา และมีการเพิ่มพลังในการโจมตีที่รุนแรง จะเป็นการเล่นกับ unit ที่ติด Limit Break และ Break Ride ส่วนสายไฟสีครามหรือ Blue Flame จะเน้นการ Legion เป็นหลัก เมื่อเรา Legion Vanguard จะตีแรง และมี skill ในการ call rear บน top อันดับที่ ห้า สายสุดท้ายสายสเปกตรัมดุกดากอน เปิดตัวครั้งแรกในบล็อก อี บี ศูนย์สาม สไตล์การเล่นสายนี้เป็นการเล่นแนว chain ride เมื่อเรา ride กอง chain จะเกิด skill ขึ้นมา เช่นการ superior rear guard บน top deck แบบพิเศษ และ Vanguard เกรดสามสายนี้มี skill ในการโจมตีได้มากถึง สอง ครั้ง ก็จบกันไปนะครับกับคลิปนี้ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดี